ผลการดำเนินงานตามโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาใช้ในเรื่องของใช้หลักแนวคิด สี่ ที เรามีการนำเทคโนโลยีเพื่อมาปรับใช้ลดระยะเวลาในการทำงานของบุคลากรให้สั้นลงของมีเวลาที่เป็นการส่วนตัวหรือเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพให้มากขึ้น
สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร ดำเนินโครงการเสริมสร้างสมดุลชีวิตคนทำงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อพัฒนาและปรับปรุงสภาพแวดล้อมของสถานที่ทำงานให้เหมาะสมและเอื้อต่อการมีสมดุลที่ดี ระหว่างสุขภาพและคุณภาพชีวิตของบุคลากรในหน่วยงาน โดยการสนับสนุนของสหกรณ์จังหวัดสกลนคร และการมีส่วนร่วมของบุคลากร เริ่มจากการกำหนดนโยบายในการพัฒนาปรับปรุงสถานที่ทำงาน การวางแผน การมอบหมายงาน การสื่อสารและสร้างการรับรู้แก่บุคลากรทุกระดับ รวมทั้งกำหนดรูปแบบการติดตามและประเมินผล เพื่อให้เกิดการปรับปรุงและพัฒนา ด้านการปฏิบัติงาน ให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน โดยจัดทำฐานข้อมูล และระบบสารสนเทศ การพัฒนาระบบงานส่งเสริมสหกรณ์ ระบบ ซี พี เอส การพัฒนาองค์ความรู้บุคลากร การจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล หรือ ไอ ดี พี จัดให้มีระบบพี่สอนน้อง เน้นการสร้างทีมเวิร์กที่ดี เพื่อให้สามารถเป็นนักส่งเสริมสหกรณ์มืออาชีพ หรือ Smart Officer
ถ้าไม่เข้าใจเรื่องงานจะขอความช่วยเหลือจากผอและเพื่อนร่วมงาน เพื่อแบ่งเบาภาระงาน จะได้งานที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต ตามเกณฑ์สะอาด ปลอดภัย สิ่งแวดล้อมดี และมีสุขนิสัย ดังนี้ ด้านความสะอาด ดำเนินการตามหลัก ห้า ส เริ่มต้นด้วยการสะสาง คัดแยกสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ ทำความสะอาดอาคารสถานที่ เพื่อให้ปฏิบัติงานได้อย่างสะดวก โดยมีการดำเนินกิจกรรม ห้า ส อย่างต่อเนื่อง และมีคณะทำงานติดตามประเมินผลรายไตรมาส โดยจัดกิจกรรม Big Cleaning Day รวม สาม ครั้ง มีการจัดแบ่งพื้นที่ กำหนดผู้รับผิดชอบ ส่งผลให้เห็นการเปลี่ยนแปลง มีสภาพแวดล้อมในการทำงานที่ดีขึ้น ด้านความปลอดภัย ทำการฝึกซ้อม แผนป้องกันและระงับอัคคีภัยเป็นประจำทุกปี และตรวจสอบเครื่องมืออุปกรณ์ให้มีสภาพพร้อมใช้งาน มีการเรียนรู้หลักการปฐมพยาบาลเบื้องต้น หากมีเหตุจำเป็นฉุกเฉิน ด้านสิ่งแวดล้อม ได้รับความร่วมมือจากบุคลากร ร่วมกันปรับปรุงพื้นที่ปฏิบัติงาน ทั้งภายในและนอกอาคารของสำนักงานสหกรณ์จังหวัดสกลนคร และพื้นที่กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ทั้ง สี่ อำเภอ ภายใต้งบประมาณและทรัพยากรที่มี เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการดูแล บำรุงรักษา ได้มีการทำปุ๋ยหมักไว้ใช้ในแปลงสวนครัวในพื้นที่สำนักงาน จัดกิจกรรมร่วมบริจาคต้นไม้ บ้านละต้นคนละอย่าง สร้างมุมพักผ่อน ด้านสุขนิสัย ให้ความสำคัญกับสวัสดิการสุขภาพ และส่งเสริมสุขภาวะบุคลากร ส่งเสริมการดูแลตัวเอง โดยกำหนดกิจกรรมออกกำลังกายร่วมกันในทุกวันพฤหัสบดี มีกิจกรรมจับคู่ดูแลสุขภาพ หรือจับคู่ออกกำลังกายตามความถนัด จัดกิจกรรมชวนกันลดน้ำหนัก ลดดีมีรางวัล กิจกรรมปลูกผักสวนครัว โรงอาหารสุขภาพ หรือ Healthy Canteen นำผักจากแปลงสวนครัวมาประกอบอาหาร รวมทั้งจัดเมนูของว่างสุขภาพ กิจกรรมส่งเสริมการออม ฟินดีเศรษฐีใหม่ เป็นต้น อีกทั้งมีกิจกรรมเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่บุคลากร และร่วมทำนุบำรุงพุทธศาสนา สืบสานงานประเพณี อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ร่วมกับขบวนการสหกรณ์ ตลอดจนส่วนราชการในพื้นที่ ให้สมกับที่เป็นคนเมืองสกลนคร เมืองแห่งสามธรรม ธรรมะ ธรรมชาติ และวัฒนธรรม
ใช้เวลาว่างหลังเลิกงานดูแลสุขภาพมาออกกำลังกายกันนะครับ